เกิดเหตุไฟไหม้บ้านในพื้นที่บ้านเชียงเหียนตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามเสียหายทั้งหลังนะคะ สาเหตุเบื้องต้นเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรค่ะ เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 6:20 น.ของวันที่ 21 กรกฎาคม 2563 ค่ะ ร้อยตำรวจเอกปิติบัวศรีรองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองมหาสารคามนะคะ ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านพักชาวบ้าน อยู่ริมถนนสายมหาสารคาม101 ตรงข้ามโรงเรียนบ้านหันเชียงเหียนตำบลขวาว หลังจากได้รับแจ้งแล้วจึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจีเสียงเกาะนำรถดับเพลิงรุดไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมทั้งประสานหน่วยดับเพลิงในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อร่วมสนับสนุน เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุพบไฟกำลังลุกไหม้บ้านเลขที่ 130 หมู่ 18 บ้านเชียงเหียนตำบลขวาวซึ่งเป็นบ้าน2ชั้น ชั้นล่างก่อด้วยซีเมนต์ส่วนชั้นบนเป็นไม้ทั้งหมดค่ะ โดยเพลิงได้ลุกไหม้อย่างรุนแรงที่ชั้น 2 ซึ่งสร้างด้วยไม้แล้วก็เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีทำให้เพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็วและไหม้ลุกลามไปยังบ้านเลขที่ 106 หมู่ 18 ซึ่งอยู่ติดกัน เจ้าหน้าที่ใช้น้ำฉีดสกัดเพื่อดับเพลิงและฉีดควบคุมไว้เพื่อไม่ให้ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียง โดยใช้เวลาประมาณ 30 นาทีนะคะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จากการตรวจสอบเบื้องต้นปรากฏว่าไฟไหม้บ้านเลขที่ 130 ค่ะ ซึ่งเป็นบ้านต้นเพลิงทั้งหมดนะคะ โดยไหม้ทั้งหลัง ส่วนบ้านเลขที่ 106 ที่อยู่ติดกัน ก็ได้รับความเสียหายบางส่วน จากการสอบถามนายสมศักดิ์ขัตติยวงศ์อายุ 66 ปี เจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้ทั้งหลังทราบว่าตนอาศัยอยู่กับภรรยาและลูกชายรวม 3 คนค่ะ ขณะเกิดเหตุอยู่ชั้นล่างของบ้านได้ยินเสียงดังมาจากบนบ้าน เมื่อออกมาดูนอกบ้านก็พบว่าไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงที่ชั้น 2 จึงได้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยดับไฟ และในขณะที่เกิดเหตุภรรยาที่ชื่อนางเสริฐขัตติยวงศ์ซึ่งไปปฏิบัติธรรมที่วัดกลับมาพอดี เมื่อเห็นบ้านถูกไฟไหม้ก็ถึงกับเป็นลมนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันปฐมพยาบาลแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาสารคาม นายสมศักดิ์บอกอีกด้วยนะคะว่าไฟได้ลุกไหม้รุนแรงแล้วก็เร็วมากทำให้ตนไม่สามารถเอาทรัพย์สินในบ้านออกมาได้เลย มีเพียงรถจักรยานยนต์ที่เอาออกมาได้ ส่วนทรัพย์สินอื่นๆที่มีทั้งเงินสดและทองคำรวมถึงข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านก็ถูกไฟไหม้ทั้งหมดสำหรับสาเหตุของการเกิดไฟไหม้ในครั้งนี้เจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร ส่วนมูลค่าความเสียหายก็อยู่ในระหว่างการตรวจสอบและก็การประเมินอยู่ค่ะ